ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็ สวัสดียามเช้าๆเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มีเคล็ดลับนะครับ สูตรทำใบนะครับทำใบอย่างไรให้เขียวนะครับ ให้เขียวเข้มแล้วก็มีความมันวาวนะครับ วันนี้ก็มีเคล็ดลับ แนวทางดีๆนะครับ มาบอกกับเพื่อนๆนะครับ ให้เพื่อนๆนำไปปรับใช้กันที่สวนของตัวเองนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของปลายฝนต้นหนาวนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการทำใบนะครับ เพื่อจะสะสมอาหารนะครับ เพื่อจะได้สู้กับลมหนาวที่จะมาถึงนี้นะครับผมนะครับสำหรับ ทุเรียนทางภาค อีสานขึ้นไปนะครับ จนถึงภาคเหนือนะครับ ผมก็จะมีผลกระทบเยอะนะครับสำหรับ ลมหนาวที่จะมาถึงนี้นะครับผมนะครับ วันนี้ก็มีสูตรทำใบนะครับ ผมมาบอกกับเพื่อนๆนะครับ มาแนะนำแนวทางกันนะครับสำหรับ ชาวเกษตรกรด้วยกันนะครับ สูตรทำใบนะครับ ผมอันดับแรกเลยก็ อาจจะเติมเป็น ปุ๋ยเกล็ดนะครับผมปุ๋ยเกล็ดสูตร30 20 10นะครับเป็นสูตรตัวหน้าสูงนั่นเองนะครับ แล้วก็อาจจะมี ธาตุรองเสริมเข้ามาร่วมนะครับผมธาตุรองเสริมนะครับ ก็เป็น พวกแมกนีเซียมสังกะสีนะครับแคลเซียมโบรอนหรือ พวกจุลธาตุต่างๆนะครับผมนะครับก็ไป search หาดูนะครับ พวกจุลธาตุพวกธาตุอาหารรองเสริมนะครับ ก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ zinc นะครับผม zinc สังกะสีนั่นเองนะครับผมมันจะทำให้ ทุเรียนของเรานั้นมีความต้านทานต่อสภาพอากาศนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของ ปรับตัวนะครับ การเข้าสู่สภาพอากาศที่เลวร้ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบหนาวจัดหรือร้อนจัดนะครับผม zinc สังกะสีก็ช่วยได้เยอะนะครับผมนะครับ zinc ก็ไม่ควรขาดนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆนะครับผมนะครับ สิ่งที่ทำให้ใบเขียวแบบนี้นะครับผมนะครับ ก็ เป็นแมกนีเซียมนะครับผมแมกนีเซียมก็จะช่วยเสริมสร้างคลอโรฟิลล์นะครับ แล้วก็มันจะร่วมด้วยกับแมงกานีสนะครับแมงกานีสก็จะช่วยทำให้ ปุ๋ยทางใบที่เราฉีดพ่นลงไปนั้นมันทำงานได้ดีขึ้นนะครับผมสำหรับแมงกานีสนะครับ สำหรับแคลเซียมโบรอนก็เสริมสร้างความแข็งแรงนะครับ ทาง เนื้อเยื่อหรือเซลล์นะครับเซลล์ของพืชนะครับสำหรับแคลเซียมนะครับโบรอนนะครับผมก็ ใช้เป็นธาตุอาหารรวมได้เลยนะครับผมนะครับสำหรับการฉีดพ่นทางใบนะครับ มันก็จะทำให้ใบออกมาเขียวแบบนี้นะครับผมนี่นะครับ แมกนีเซียมแล้วก็ธาตุอาหารรวมต่างๆนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็เป็น ช่วงทำใบเข้าสู่ ฤดูหนาวนะครับ ก็ไม่ควรขาด zinc นะครับ zinc หรือสังกะสีนะครับ ตัวเดียวกันนะครับ zinc หรือสังกะสีนะครับ ตัวเดียวกันนะครับ ก็ ให้ใช้เป็น ตัวเปอร์เซ็นต์สูงๆหน่อยนะครับ ช่วงนี้นะครับผมนะครับ ก็กำลังจะเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับ ในช่วงของการทำใบนะครับ นี่นะครับ สิ่งสำคัญก็คือนะครับ ดินด้วยนะครับผมดินนะครับ ดินต้องมีความร่วนซุยนะครับ ดินต้องมีความร่วนซุยเพราะว่า ดินกับรากนะครับผมมันจะสำคัญที่สุดเลยนะครับผมสำหรับการปลูกทุเรียนนะครับ ก็ อย่างที่บอกไปทุกคลิปนะครับผมดินต้องมีอินทรีย์วัตถุนะครับผม ดินต้องมีอินทรีย์วัตถุแล้วก็ มันจะช่วยให้รากนั้นหาอาหารได้ดีขึ้นนะครับ ในเมื่อ รากเดินดีนะครับผมมันก็ จะกินอาหารได้ดีนะครับทำให้ต้นทุเรียนของเรานั้นสมบูรณ์นะครับใบเขียวนะครับก็ มันจะสอดคล้องกันทั้งหมดนะครับผมสำหรับทางดินแล้วก็ทางใบนะครับอาจจะเสริมทางใบช่วยหรือทางดินผมใส่เป็น สูตรตัวหน้าสูงนะครับช่วงนี้นะครับ ช่วงเป็นช่วงของการทำใบนะครับก็ใส่เป็นสูตรตัวหน้าสูงนะครับ รอบที่แล้วผมใส่ไปเป็น 1688 นะครับ สูตร 1688 ก็ ช่วยในการที่จะดึงยอดออกมานะครับนี่ก็เริ่มออกมาแล้วนะครับยอดนะครับ นี่นะครับ ก็อยู่ในช่วงของการทำใบนะครับผมนะช่วงนี้ก็ ทำใบเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับต้อนรับฤดูหนาวนะครับก็จะมีเรื่องของลมนะครับแล้วก็เรื่องของแสงแดดนะครับที่ร้อนแรงนะครับ ในส่วนของภาคอีสานนะครับ แล้วก็จะมีอากาศที่แห้งแล้งนะครับผมนะครับ ความชื้นสัมผัสในอากาศจะต่ำมากนะครับสำหรับช่วงหน้าหนาวนะครับ ความชื้นในดินนี่แห้งเร็วนะครับผมนะครับเพราะฉะนั้น เราก็ควร คำนึงถึงเรื่องของความชื้นในดินด้วยนะครับผมครับสำหรับ หน้าหนาวที่จะมาถึงนี้นะครับผมนะครับ ก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ วันนี้ก็มีแนวทางนะครับสูตรของการทำใบนะครับ ก็ ฉีดพ่นเป็นเวลาประมาณสัก15วันต่อครั้งนะครับในเรื่องของการฉีดพ่นทางใบนะครับผมนะครับ ส่วนในช่วงของการฉีดพ่นนะครับเราก็ควรฉีดพ่นในช่วงเช้าๆนะครับ ช่วงเช้าๆที่ยังไม่มีแสงแดดนะครับ เพราะว่า ปากใบ ทุเรียนมันจะเปิดในช่วงเช้านะครับ ในช่วงที่มีแสงแดดอ่อนๆนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ฉีดในช่วงเช้าๆนะครับดีที่สุดนะครับผมนะครับ พืชก็จะได้นำไปใช้ให้เร็วที่สุดนะครับผมนะครับในช่วงเช้าๆนะครับแนะนำไม่ต้องผสมยาฆ่าแมลงนะครับก็ให้ใส่เป็น พวกธาตุอาหารอย่างเดียวนะครับ สำหรับยาฆ่าแมลงก็ควรฉีดพ่นในช่วงเย็นนะครับ จะเห็นผลที่สุดนะครับ ก็ แมลงมันจะออก หากินในช่วงเย็นนะครับหรือช่วงกลางคืนนะครับก็ให้ฉีดพ่นในช่วงเย็นดีที่สุดนะครับสำหรับยาฆ่าแมลงนะครับผมนะครับ ส่วนธาตุอาหารก็ให้ฉีดพ่นในช่วงเช้าๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะครับ ส่วนในเรื่องของการแต่งกิ่งนะครับ ในช่วงนี้ก็แต่งออกได้เล็กน้อยนะครับผมนะครับ แต่งออกได้เล็กน้อยนะครับ เพราะว่า ในช่วง หน้าหนาวจะมีเรื่องของลมนะครับลมนะครับ แล้วก็ควรแต่งออกเพื่อให้ลมมันผ่านต้นได้นะครับผมนะครับ มันก็จะทำให้ ต้นทุเรียนของเรานั้นไม่โยกมากนะครับผมนะครับ ถ้ามีใบแบบนี้นะครับนี่เดี๋ยวผมก็จะมาแต่งออกอีกนะครับผม ถ้ามีใบแบบนี้นะครับผมเมื่อลมมาปะทะนะครับ มันจะทำให้ต้นโยกนะครับผมทำให้ต้นโยก ระบบรากมันก็จะเสียหายนะครับเมื่อต้นโยกแรงๆนะครับผม ระบบรากมันก็จะเสียหาย เพราะฉะนั้น แต่งออกได้นะครับผมแต่งออกได้แต่ไม่ต้องเยอะนะครับ แต่งออกพอให้ลมผ่านได้นะครับผมนะครับ ต้นทุเรียนมันก็จะได้ไม่โยก มากเกินไปนะครับผมนะครับ ก็เราก็ต้องเก็บใบไว้ด้วยนะครับผมเก็บใบไว้เยอะๆนะครับ เพื่อสะสมอาหารนะครับผมเพื่อสะสมอาหารนะครับ ก็ในช่วงนี้ก็ เข้าสู่ปลายฝนนะครับผมนะครับ ก็มาเตรียมตัวนะครับ ส่วนทางด้านนู้นครับผมก็ได้แต่งออกไปแล้วนะครับ ผมแต่ง กิ่งแต่งใบออกไปบ้างแล้วนะครับ ผมครับ ก็ยังแต่งไม่เสร็จนะครับ ผม ก็แต่งเพื่อให้ลมมันผ่านต้นไปได้นะครับ ผม นี่ก็ใบก็หนาเกินไปนะครับผมนะครับ ใบหนาเกินไปมันก็ จะทำให้ต้นโยกนะครับ เมื่อมีลมมาปะทะนะครับ เดี๋ยวจะแต่งออกทั้งหมดนะครับผมนะครับ แต่งออกนะครับ ก็แต่งได้นิดหน่อยนะครับไม่ควรแต่งออกเยอะนะครับ เราก็ควรเก็บใบไว้ด้วยนะครับ อย่างที่พูดบอกไปนะครับ ผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่นะครับ ยอดก็เดินนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่ใส่ปุ๋ยสูตร ตัวหน้าสูงไปนะครับผมเป็น 1688 นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ทำการฉีดพ่นฮิวมิกนะครับผมฮิวมิก แล้วก็ผสมไตรโคเดอร์มานะครับ ในช่วงหน้าฝนที่ผ่านมานะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ พาไปดูต้นนี้นะครับ ยอดก็กำลังออกสวยงามนะครับผม ก็ขออภัยนะครับในช่วงนี้นะครับ มันไม่มีแสงแดดนะครับ ภาพก็ออกจากมืดๆหน่อยนะครับผมนี่นะครับ นี่ก็ยอดกำลังมานะครับผมนี่นะครับ สำหรับการใส่ปุ๋ยนะครับผมมันจะตอบสนองดีนะครับ เมื่อเรา ทำดินดีนะครับผมนะครับ ใส่ปุ๋ยอะไรมันก็ตอบสนองนะครับ เมื่อเรามีอินทรีย์วัตถุที่ดินนะครับ ก็ อย่างที่บอกไปทุกคลิปนะครับผมนะครับ ดินอะไรก็ช่างนะครับ ขออย่าให้ขาดอินทรีย์วัตถุนะครับ ผมเพราะว่าอินทรีย์วัตถุนี้สำคัญมากนะครับ ผมสำหรับ การปลูกทุเรียนนะครับ มันก็จะทำให้รากเดินดีนะครับ ผมนะครับ เมื่อรากเดินดีเรา เมื่อเรา ใส่ปุ๋ยใส่อะไรลงไปนะครับ ผมรากมันก็จะชอนชัยออกมาได้ง่ายนะครับ มาหากินปุ๋ยได้ง่ายนะครับ ปุ๋ยที่เราใส่ลงไปนะครับ มันก็ จะตอบสนองออกมาเร็วนะครับ ผมนะครับ นี่นะครับ ถ้าไม่รู้จักบำรุงดินนะครับ ผมนะครับ ถ้าไม่รู้จักบำรุงดินนี่ใส่แต่เคมีอย่างเดียวนะครับ เห็น หลายๆสวนแล้วนะครับผมนะครับใส่ปุ๋ยใส่อะไรไปก็ยังเหลืองอยู่เหมือนเดิมนะครับ พืชไม่ตอบสนองนะครับผม นี่นะครับผมนะครับผมเห็นหลายสวนแล้วนะครับผมในเมื่อ เขาไม่รู้จักบำรุงดินนะครับใส่แต่เคมีอย่างเดียวนะครับ พืชมันก็จะตอบสนองช้านะครับผมนะครับก็มีเพื่อนๆทักถามกันเข้ามานะครับผมนะครับ ใส่ปุ๋ยแล้วก็ยังเหลืองเหมือนเดิมนะครับนั่นก็คือนะครับผมรากทุเรียนมันเดินไม่ได้นะครับรากทุเรียนเดินไม่ได้ทีนี้ พอ รากมันกินไม่ได้นะครับ เคมีที่เราใส่ลงไปนะมันจะไปตกค้างอยู่ที่ดินเยอะนะครับผมนะครับ ตกค้างอยู่ที่ดินเยอะทำให้ดินเสื่อมเสียไปเรื่อยนะครับผม เมื่อสะสมไปเยอะๆนะครับผมนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเดินทางสายกลางนะครับ ก็ต้องบำรุงดินไปด้วยนะครับ บำรุงดินไปด้วย บำรุงต้นไปด้วยนะครับผมอินทรีย์เคมีนะครับอินทรีย์เคมีก็ต้องสลับกันนะครับผมนะครับ สลับกัน ก็ ผลที่ได้รับก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับผมนี่นะครับผลที่ได้รับก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็แนวทางดีๆนะครับผมสำหรับ มือใหม่ๆนะครับผมแนวทางดีๆนะครับแนวทางนี้ดีมากนะครับผมนะครับ ก็นี่ครับผมไม่ต้องพูดเยอะนะครับผมนี่ดูจากสภาพของทุเรียนของผมนะครับ อันนี้เพื่อนๆเอาไปปรับใช้กันได้เลยนะครับผมนะครับมีประโยชน์มากนะครับสำหรับ การบำรุงดินแล้วก็บำรุงต้นนะครับผมเราก็ต้อง เดินทางสายกลางนะครับผม อินทรีย์ก็ห้ามขาดเคมีก็ขาดไม่ได้นะครับผมประมาณนี้นะครับผมนะครับ อินทรีย์ห้ามขาดแล้วก็เคมีก็ขาดไม่ได้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผมนะครับสำหรับการทำสวนนะครับการทำใบนะครับ เพื่อต้อนรับสู่ หน้าหนาวที่จะมาถึงนี้นะครับผมนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ในการ นำเสนอคลิปดีๆแบบนี้นะครับผมนะครับให้เพื่อนๆเอาไปปรับใช้ได้จริงนะครับเอาไปปรับใช้กันนะครับ หรือเพื่อนๆที่มีแนวทางดีๆก็เม้นมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับไม่มีปัญหานะครับผม ก็คุยกันนะครับผมนะครับ ในแบบฉบับของชาวสวนด้วยกันนะครับผมนะครับไม่ต้องมี วิชาการอะไรมากมายนะครับผมนะครับ เราทำจริงนะครับ เราทดลองทำจริงแล้วก็นำมาเผยแพร่ สู่เพื่อนๆนะครับ ถ้ามันดีแบบไหนมันไม่ดีแบบไหนเราก็จะมาบอกกันมาพูดกันคุยกันนะครับผมนะครับแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ การปรึกษาหารือนะครับผมนะครับในเรื่องของการทำสวนทุเรียนนะครับ ด้วยกันนะครับผมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะแต่งกิ่งออกให้หมดนะครับผมนะครับเพราะว่าใบมันหนาเกินไปนะครับนี่ครับ นี่นะครับลมโยก ลมมาแล้วมันก็จะโยกทั้งต้นนะครับผมนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ควรแต่งให้ลมมันผ่านได้บ้างนะครับ ในช่วงหน้าหนาวนี้ลมแรงมากนะครับผมให้ลมแรงมากนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ